เต้นอีก จะร้องเพลงเปล่าพี่เมื่อไหร่จะพอเปล่า เมื่อเธอพ่อสันสลอ ขอเพลงจดหมายจากแม่เบาๆหน่อยครับ เป้าจี ยับทางยับ โอเคจบเพลงนี้ยับทางยับ ยับทางยับนะ พี่ก้องบินถึงกี่โมงบินถึงไทยกี่โมงพี่ก้องไม่ไล่ ห้าทุ่ม ห้าทุ่ม เวลาใกล้สองทุ่มแล้วนะครับ ควัน หาย จดหมายของแม่ส่ง มา เนื้อจดหมายเขียนว่า ทุกรมเจียนบา หน้าฝนแล้ง พ่อก็ซ้ำมีอันต้องตายเพราะมีโจรปล้นควายไอ้อุบายเสแส ซ้ำยิงแทงพ่อยับขอบคุณมากๆเลยนะครับดับสิ้นใจ บาปสั่ง กรรมมาน้องสาวข้าเป็นไป โดนขืนใจเป็นบ้าใบ เสียคน ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบเก้านาทียังคงมีไมตรีหลั่งไหลมาเรื่อยๆยอดบริจาคตอนนี้ สี่แสนสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ เราจะบริจาคไปที่บัญชีของพี่ก้องห้วยไร่นะครับเพื่อสมทบรายได้ จากยอดเดิมสามล้านห้าแสนบาท แสนช้ำ ดังโดนเท้าย้ำดวงแดง ท้ายจดหมายของแม่ ระบายทุกแย่ แก่ทุกคน ข้าวไม่เหลือและเกลือไม่พอรู้ไหมแม่เฝ้ารอขอน้ำใจลูกมา หาสตังมาบ้านบางสี เจ้า เป็นนักร้องร่ำรวยทองเงินมี ช่วยแม่ทีแม่ไรที่ไม้ ปองอีกเก้านาทีผมจะลบเลขบัญชีจากหน้า Facebook นะครับ เฮ้ยพวกนี้มันเอาแบตมาจากไหนวะ มันถ่ายตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่มยังแบตไม่หมด โอ้ยหิว หิวจนไส้ กิ่วอดเอาไอ้เซนตาปาไปไหนละ แม่จะรู้หรือเปล่า ลูกแม่กินข้าว กับเกลือพริกผง สร้อยและแหวนที่แม่ให้มา เห็นหัวหน้า ท่านยืมแล้วก็ลืมคืนให้ ถามที่ไรก็ทำเล่นอม แม่ทุบเต็มกลืนลูกขอคืนป่า ดง หัวหน้าวงขอสร้อยคอผม คืน ส่งท้ายนะครับ เอาใครโทรมาต้องเตโทรมา อยู่หน้า ซี เจ มอ